แพทย์หญิงศศิภัสช์ ช้อนทอง อายุรแพทย์ต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึมโรงพยาบาลพญาไท นวมินทร์ค่ะ ชอบวิชา แล้วก็การเรียนทางด้านต่อมไร้ท่อค่ะพออ่านหนังสือแล้วก็รู้สึกว่าชอบ ยิ่งพอได้มาคุย แล้วก็สื่อสารกับคนไข้แล้วยิ่งรู้สึกว่าเราเหมือนนักสืบทำให้มีความท้าทายมีความตื่นเต้นที่จะค้นหาตัวโรคของผู้ป่วย นะคะ แล้วก็ หลังจากที่ได้ดูแลคนไข้แล้วพบว่าเออจริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้น ก็คือว่าการที่เราได้ดูแลผู้ป่วยโรคต่อมไร้ท่อนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วโรคต่อมไร้ท่อเนี่ยที่เจอบ่อยที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องของเบาหวาน เราพบว่าถ้าเราได้ดูแลและรักษาผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ย เป็นอย่างดีตั้งแต่ต้นจะทำให้ลดการเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมาได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ ผู้ป่วยเบาหวานของประเทศเราเนี่ยก็จะมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยคือการที่เราดูแลตั้งแต่ต้น การที่ค้นหาโรคให้เขาได้ตั้งแต่ต้นเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อคนไข้ค่อนข้างเยอะค่ะ ค่ะ ทัศนคติในการดูแลผู้ป่วยของหมอ ก็คือว่า แน่นอนว่าผู้ป่วยทุกคนมาหาหมอ หรือมาโรงพยาบาล เขาจะต้องมีความทุกข์เพราะว่าเขาเป็นโรค ดังนั้นเนี่ยผู้ป่วยทุกคนจึงต้องการแพทย์ที่เชี่ยวชาญ แพทย์ที่เก่ง และแพทย์ที่พร้อมที่จะดูแลรักษาเขาได้ รวมถึงนอกจากเก่งและเชี่ยวชาญแล้วเนี่ยยังต้องมีความเอาใจใส่ แล้วก็ดูแลและมีความเข้าใจผู้ป่วย ดังนั้นเนี่ย การทำงานของหมอจึงเป็นการทำงานที่จะต้องอัปเดตความรู้ใหม่ๆตลอดเวลา และ เป็นการทำงานที่จะต้องละเอียดรอบคอบ และต้องดูในทุกองค์ประกอบของคนไข้ ไม่ได้ดูเพียงแค่ตัวโรค แต่ดูรวมไปถึงครอบครัว ดูรวมไปถึงเรื่องต่างๆของผู้ป่วยนะคะ